ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ แวะมาที่สี่แยกสะพานควายนะครับ สี่แยกสะพานควายที่อยู่ตรงข้ามกับ ตรงข้ามกับโรงหนังอะไรนะเฮียตรงนี้
แล้วก่อน ตรงข้ามกันนะ
อ่าร้านทองสุขสวัสดิ์เลยนะครับ ตรงสี่แยกสะพานควายนี่ครับร้านทองสุขสวัสดิ์อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า
โรงรับจำนำข้าวเชียง
โรงรับจำนำมั่งเชียงเลยครับนี่ครับเนี่ยตรงข้ามก็แวะมาเจอเฮียเลยนะครับนี่
เออแล้วเนี่ยเนี่ย
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีสวัสดีครับ
นี่เฮียครับดั้งเดิมเลยนะครับ ขายอะไรอยู่ครับตอนนี้เฮีย
ขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น
ขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อวัวนะครับผม
เนื้อวัว อ่า
เนี่ยเนื้อวัวเลยครับตุ๋นนะเป็นวัวตุ๋นนะ
อยู่สี่แยกสะพานควาย ใช่วัวตุ๋น
อ่าวัวตุ๋นนะ
วัวแท้วัวตุ๋นเลย
อ่าวัวตุ๋นแท้เลยนะครับ
อยู่
นี่ดั้งเดิมเลยนะครับ
อ่าอยู่แยกสะพานควาย
ครับต้องดูที่หัวนะครับ รู้เลยว่านี่คือเจ้าดั้งเดิมเลยนะครับที่อยู่ที่สะพานควายเลย
เออใช่ใช่ใช่
ปกติผมก็จะแวะมาอุดหนุนที่นี่แหละครับเพราะผมทำอยู่ร้านนี่แหละครับเนี่ยร้านเครื่องไฟฟ้าเนี่ย
โอเค
นี่ครับมีหม้อตุ๋นเนี่ยนะหม้อตุ๋น
ใช่ใช่นี่นี่นี่
หม้อตุ๋น
อ่าเนื้อเนื้อสามชั้น
เนื้อ อ่าเป็นเนื้อสามชั้นของเนื้อวัวเนาะ
เนื้อสามชั้นเลยใช่ครับ
มีสูตรอะไรที่เราบอกไม่ได้ไหมหรือเราบอกได้ไหม
มี บอกได้ทุกอย่างใส่ได้ทุกอย่าง
อ๋อใส่ได้ทุกอย่างเลยอันนี้จะอร่อยมากเพราะว่าเป็นสามชั้นแล้วก็จะ
เออ ใช่ ใช่สามสามชั้นเอามาตุ๋น
ตุ๋นเอาไว้นานไหมครับ ตุ๋นเอาไว้นี่
ตุ๋นตุ๋นประมาณห้าหกชั่วโมงถึงจะนิ่ม
ห้าหกชั่วโมง
อ่า
อ๋ออันนี้เราจะล้างหม้อทุกวันเนาะอันนี้เราล้างหม้อทุกวัน
เนื้อนิ่ม ใช่ ไม่ไม่เก็บน้ำต้มทุกวัน
ไม่เก็บน้ำไม่เก็บน้ำบางที่ก็เก็บน้ำถ้าผมผมคิดว่าในการเก็บน้ำนี่จะไม่อร่อยเนาะ
อ่า แล้วแต่ของสูตร
แล้วแต่ใช่ไหมบางที่เก็บน้ำได้สองวันสามวันใช่ไหมเฮีย
ใช่ใช่ ใช่ใช่สูตรผมไม่เก็บน้ำ
อันนี้ของเราไม่มีเก็บน้ำนะครับสูตรอย่างนี้จะสะอาดนะผมว่าจะสะอาดมากเลยนี่ครับ
เออ ใช่ ใช่
จะสะอาดและนี่ก็ใช้
สูตรโบราณศรีประจัน
ใช้เนื้อสูตรโบราณอันนี้เป็นเนื้อสูตรโบราณราคามิตรภาพนะครับ
อ่า
แวะมาเลยนะครับ
ครับ อ่าโอเค
ติดกับโรงจำนำมั่งเชียงนะครับผม
เพิ่งเชียง
โมงเลิกไอ้สี่โมงครึ่งเลิก
ตั้งแต่กี่โมงเปิดตั้งแต่กี่โมงเฮีย
สิบโมงถึงสี่โมงครึ่ง
ทุกวันไหม
ทุกวันช่วงนี้เก็บเร็วหน่อย
ทุกวันนะครับ ช่วงนี้
ช่วงนี้เก็บเร็วหน่อยเพราะว่า
สี่โมงเย็นใช่ไหม
มันติดหน้าฝน
สี่โมงเย็นใช่ไหมอ่าเก็บสี่โมงเย็นสิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นนะครับ
สี่โมงเย็น อ่าเปิดเปิดร้านสี่โมงเช้า
โบกเปิดร้านสี่โมงเช้าทำไมต้องเป็นเลขสี่ด้วยเฮีย
อ้าวก็ ทำเสร็จแล้วเปิดสี่โมงเช้าเลย
อ๋อสี่โมงเช้าเลยสิบนาฬิกาสี่โมงเช้าคนจีนก็ถือไหมอย่างเงี้ยหมายถึงว่าหมายถึงเลขสี่นี้จะดี
อืม สิบนาฬิกา ไม่ถือไม่ถือ ไม่ถือ
อ๋อไม่ถือไม่เกี่ยวเลยเนาะ
เราไม่ถือเราถือเลิกสะดวก
อ่าเราถือเลิกสะดวกนะครับเลิกสะดวกแล้วเลิกคนกินก็จะเป็นกินช่วงเที่ยงกันเนาะ
เราส่วนใหญ่จะเที่ยง
ส่วน ส่วนมากจะกินเที่ยงกันนะโอ้โห
อ่าแต่มาป่าปลายพอเปิดร้าน
ลูกชิ้นของเราใช้ลูกชิ้นอย่างดีเลยนะครับ
ลูกชิ้นอย่างดีลูกชิ้นแชมป์
อั้งเพ้งเลยใช่ไหมเนี่ย
แชมป์
แชมป์ใช่ไหม
ลูกชิ้นแชมป์
อ๋อใช้ของแชมป์เลยนะครับ
ใช่ของแชมป์
โฆษณาของแชมป์ได้ใช่ไหมฮะ
ได้
อ๋อของเรามันลูกชิ้นแชมป์อยู่แล้วอร่อยมากเลยของแชมป์นี่นะครับผม
ลูกชิ้นแชมป์ ใช้ลูกชิ้นแชมป์ ใช่ใช่
มีค่าโฆษณามาให้เฮียด้วยนะของแชมป์มีด้วยนะครับมาเลยครับ
โอเค เออ ขายมานานแล้วสี่สิบปีแล้วอยู่ตรงนี้
มาเลย ขายมาสี่สิบปีเลยนะลูกชิ้นแชมป์ผมจะได้ลงให้แล้วยังไงอย่าลืมเอาค่าโฆษณามาที่ร้าน
เออ ใช่ ใช่
ติดกับร้านโรงจำนำมั่งเชียงนะครับผมนี่ครับขอบคุณมากครับเฮียขอบคุณมากครับผมสวัสดีคร
<laughs> เออโอเค อ่าสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดั
บ
ี